ผมก็จะมาเล่นกับ นี่นะครับเล่นกับคนนะโหมดผู้จัดการทีมนะครับผมโหมดผู้จัดการทีมนะ เจอกับเปเชนะครับผม ดูได้ว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับผม มาที่ฟาบินโญ่นะครับผม เดียโก้เปิดมานะไม่ได้นะครับผม เปิดเร็วเกินนะอันนี้ผมมาในโหมดผู้จัดการทีมนะ โอเคนะครับตามนี้เลย อันนี้ก็เล่นยาวไปนะ โฟเดนนะ นี่นะ โอ้ มาแล้ว ตอนนี้ผมใช้เป็นโหมดควบคุมนะครับผมดูได้ว่า แผนนี้มันจะได้ผลกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะก็แล้วแต่คนนะครับผมมาเล่นให้ดู ตอนนี้ก็ เดียโก้โอ้โหมาละ นูนเยส ส่งให้ ยิงมาแล้วครับผมดีอาร์สประตูกับดีอาร์ส เปิดประเดิมนะครับผมลูกให้กับดีอาร์ส ส่งโคตรสวยอะ นูนเยสนะส่งให้ดีอาร์ส ส่งให้ โอ้โห ตอนนี้ก็นำแล้วครับผม1-0เดียโก้เหมือนกันนะ โอ้โหเลี้ยงลมฮะ จังหวะนี้ ยังไง โอ้โหสับขาหลอกนะ โอ้โหมาแล้วครับผมแทงแต่แทงเลยนะแทงเร็วไปหน่อย แรงไปหน่อย อดิสันนะเปิดยาวมาครับผม เป็นยังไงครับผม โอ้โห นี้ ประคองเกมนะกำลังประคองเกมไว้อยู่ โหอันนี้ก็เลี้ยงหลบอยู่ได้เดียโก้ ตอนนี้นะครับผมโอ้โหฝั่งเขานี่โอ้โหสเต็ปฮะสเต็ป จะโดนเล่นไหมครับเนี่ยโอ้โหโดนเล่นไปครับผม 1-0 เอ้ย 1-1 ฮะ โดนเล่นเหมือนกันนะครับผมเขาจ้องจะเล่นคุณนะ โอ้โห โคตรสวยอะ ล้างแค้นหรือเปล่าเนี่ยเหมือนดิอัส ยิงเลย นูนเยสเปิดนะ ตอนนี้ก็ หมดเวลาครึ่งแรกไปเจอกันครึ่งหลังครับ ตอนนี้ก็มาในครึ่งหลังแล้วครับผม ฝั่งเปเชเป็นคนเปิดนะ ตอนนี้ก็เลี้ยงกันไปฮะ เลี้ยงกันไปฮะ โอ้ ตอนนี้ผมใช้โหมดควบคุมเหมือนเดิมเลยนะธรรมดาเลย ตอนนี้โอ้โหจะโดนไหมเนี่ยจะโดนเล่นไหมเนี่ย ไม่โดนนะไม่ฟาวด้วยโอเคโดนบอลครับผมยาวไปเลย โรบิโตฟิมิโน โรบิโตฟิมิโนเลี้ยงมาโอ้โห ลูกพี่อย่า world class ไปไหน ผมมีเขามาดูเราด้วยนะ ยังไงฮะจังหวะนี้ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำแบบนั้นมันไม่ดี เลี้ยงหลบออกไปก่อน ตอนนี้เราก็ต้องคุมโซนแล้วนะ ไม่งั้นโดนเล่น โอเค ไม่ฟาวโอเคไปต่อเลยพี่ เปิดยาวฮะโอ้โห มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วฟิมิโน่เร็วกว่า เปิดมาให้ดูดิอ่ะเออไม่ใช่ดินูนเยสนะครับผมยิงไปแล้วครับผม2-1สวยฮะนี่ ตอนนี้ผมใช้ร่างเบนฟิก้านะครับผมเพราะว่า ร่างลิเวอร์พูลมันแพงเกินแล้วก็ ร่างของยูฟ่ามันก็แพงด้วยอ้าวเปลี่ยนเฉยช่างมันนะครับเปลี่ยนไปเนี่ย เอาผมลืม เอาเดอะบอยมาเฉยเลย ก็ขออภัยด้วย ช่างมันนะมันก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยน auto แล้วเนี่ยผมเพิ่งรู้เลย เอายา คุมเกมไว้ ฟานไดคุมไว้ก่อน โอ้โห โดนเล่นอีกแล้ว2-2ฮะ นี่ เปิดยิงนะอดิสันพุ่งถูกนะแต่ไม่สูงมาก หมดเวลาครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะเนี่ย2-2นี่นะครับรูปเกมก็ผมยิงไปทั้งหมด2ลูกนะตรงกรอบทั้ง2เขาก็ยิง2ตรงกรอบเหมือนกัน การครองบอลนะผมน้อยกว่านะ 22% เขา 78% ความแม่นยำการส่งบอลเขา 96% ผม 70% ถือว่าเยอะมากนะ ก็ยิงตามนี้เลยนะครับผม ดีอาร์สนะครับผมแล้วก็นูนเยส นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็แผนนี้ก็โอเคอยู่นะ